กล้องเกียร์
Happy birthday
Day to you
To you Happy
Happy birthday to
birthday to you
you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
ให้มีความสุขมากแค่นี้เหรอวะ
จ้า เอา
เออ
อ้าว Happy birthday
ที่จริงเออ
ฮี
บ้านนี้
่
บ้านนี้เกิดกันมากเลย
เอาพี่บูไปยืนทางนู้นดิจะได้เห็น
เดือนนี้ทำไมเป็นเดือนเกิด
เร็ว
เอาเลยตามเลย
อะ
ต่อ
อ่ะถ่ายรูปกันถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปกัน
ไปถ่ายรูปกับน้องไป
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
อันนี้มันโดนอะไรอ่ะ
แล้วนี่หนูอัดวิดีโออยู่เร็วๆช้า
เร็วเร็วน้องโมอ้าวแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเขาจะเอาครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเค้กหน้าตาเป็นอย่างนั้น
ๆก็อ่านวิดีโอ
ฝีมือ
โอเคหนึ่ง
ภาคอะไรไม่ดีลงไปเขาก็ได้ยินหมดไง
สอง
ไม่ได้พากไม่ดี
อืม ที่มาหาทันไหม
เอ๊ขอให้มีความสุขมาก
ถ่ายทันไหม
ๆ นะ
กล้องจับไม่ทัน
โอเคครับ
โชคดีลูกโชคดีตลอดกาล
เอาแม่แม่เดินบังวิดีโอหนูซะงั้นอะ
เอานี้ออกก่อน
ต่อไปนี้ก็มีแต่ของดีมาใน
ไปไหนชู่มานอน
เหมือนไอ้เค้กเมื่อเช้าเลย
ชีวิต
ขอให้อ้วนอ้วน
อันนี้เหรอ
เน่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 อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะ
เอ้ยเอา
เป่าไหมเป่าไหม
อันเนี้ยให้
เป่าไหมจะได้เป่าด้วยกัน
ไม่เอาก็ไม่เอาไม่เอาเอาไปทิ้ง
ทำไมหน้าแหกงี้วะเนี่ย
มา อันนี้ต่อเขียนอ่าอันนี้สตูด
ข้างในเป็นรสชาติอะไรคะ
เราประวัติที่รู้ข้างใน
เป็น
พอยัง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ช็อกโกแลตพอแล้ว